สวัสดีค่ะทุกคน ใครเคยฝันอยากเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์สวยๆ ในอเมริกาบ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์หรูหรูใจกลาง นิวยอร์กศูนย์การค้าสุดปัง ที่แคลิฟอร์เนีย หรือแม้แต่คลังสินค้าขนาดใหญ่ที่รองรับอีคอมเมิร์ซทั่วประเทศ แต่พอคิดถึงเงินลงทุนมหาศาล ขั้นตอนยุ่งยากวีซ่าเอ่ย การเดินทางเอ่ยก็ต้องถอนหายใจ และพับความฝันเก็บไปใช่ไหมล่ะคะ จะบอกว่าวันนี้เรามีทางออกค่ะ เป็นวิธีที่ทำให้คุณสามารถเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ระดับโลกในอเมริกา ได้แบบง่ายๆ ไม่ต้องบินไปดู ไม่ต้องเสียเวลาจัดการอะไรเลย แถมยังเริ่มต้นได้ด้วยเงินที่ไม่ต้องเยอะมหาศาลด้วยนะ ฟังดูดีเกินจริงใช่ไหมล่ะคะ แต่มันเป็นไปได้จริงๆค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกองทุนอสังหาริมทรัพย์ ยอดนิยมที่สุดในอเมริกา ที่ชื่อว่า VNQ กันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Wealth Thinker ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดปุ่มสมัครใต้คลิป คำเตือน เพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน โปรดตัดสินใจด้วยตนเอง การลงทุนมีความเสี่ยง เรามาเริ่มกันเลย ตอนฝันอยากมีอสังหาริมทรัพย์ในอเมริกา ไม่ต้องบินไปซื้อ เจาะลึก VNQ กองทุนอสังหาริมทรัพย์ ระดับโลกที่ใคร ใครก็เป็นเจ้าของได้ ทุกคนคะ เคยลองจินตนาการไหมว่า ถ้าเรามีโอกาสได้เป็นเจ้าของตึกสูง เสียดฟ้าในเมืองใหญ่ของอเมริกา หรือเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์การค้าสุดหรู ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกต้องไปเช็คอิน หรือแม้แต่เป็นเจ้าของคลังสินค้าขนาดยักษ์ที่บริษัทอีคอมเมิร์ซชั้นนำใช้ในการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศ มันจะดีแค่ไหน ฟังดูแล้วก็รู้สึกว้าวใช่ไหมล่ะคะ แต่พอคิดถึงความเป็นจริง ทั้งเรื่องเงินลงทุนที่ต้องมีเป็นสิบสิบร้อยร้อยล้านบาทไหน จะขั้นตอนการซื้อขายที่ไม่คุ้นเคย ภาษากฎหมายภาษียุ่งยากไปหมดเลยใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาพลิกความคิดนั้นกันค่ะ เพราะการเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ในอเมริกา ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แถมยังไม่ต้องใช้เงินถุงเงินถังขนาดนั้นด้วย และพระเอกของเราในวันนี้ก็คือ VNQ นั่นเองค่ะ VNQ คืออะไร VNQ ย่อมาจาก Vanguard Real Estate ETF ค่ะ อธิบายง่ายๆ มันก็คือกองทุน ETF ที่ลงทุนในหุ้นของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ในอเมริกา หรือที่เรียกว่า REITs REIT Real Estate Investment Trust นั่นเองค่ะ ลองนึกภาพแบบนี้ค่ะ แทนที่เราจะเอาเงินก้อนใหญ่ไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ แค่ชิ้นเดียวการลงทุนใน VNQ ก็เหมือนกับการที่คุณได้ถือหุ้นของบริษัทอสังหาริมทรัพย์จำนวนมากที่กระจายตัวอยู่ในหลากหลายประเภททั่วอเมริกาครับ แล้ว REITs คืออะไร ทำไมต้องลงทุนผ่านเขาด้วย REITs ก็คือบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นี่แหละค่ะ แต่มีข้อกำหนดพิเศษคือ ต้องนำรายได้ส่วนใหญ่ ส่วนมากคือ 90%ขึ้นไป ที่ได้จากค่าเช่าหรือผลประกอบการ ไปจ่ายคืนให้กับผู้ถือหุ้นในรูปของเงินปันผล dividend ค่ะ พูดง่ายๆก็คือ REITs เป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมคนทั่วไป อย่างเราเราให้สามารถลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องมีเงินเยอะ ไม่ต้องไปซื้อตึกเอง ไม่ต้องดูแลผู้เช่าเอง ไม่ต้องซ่อมแซมเอง มันคือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบมือโปรจัดการให้เลยค่ะ และ VNQ เนี่ย เขาก็รวบรวม REITs ที่ดีๆ เป็นบริษัทใหญ่ๆ มีพื้นฐานมั่นคงในอเมริกา มาไว้ในกองทุนเดียว ทำให้เราได้กระจายความเสี่ยงไปในอสังหาริมทรัพย์หลากหลายประเภท โดยอัตโนมัติค่ะ ทำไม VNQ ถึงได้รับความนิยมและน่าสนใจสำหรับนักลงทุน มีเหตุผลหลายข้อเลยค่ะ ที่ทำให้ VNQ เป็นที่ชื่นชอบของนักลงทุนทั่วโลก รวมถึงนักลงทุนในบ้านเราด้วย 1. เข้าถึงได้ง่าย accessibility ด้วยเงินลงทุนเริ่มต้นที่ไม่สูง ลองนึกภาพการซื้อคอนโดในกรุงเทพมหานคร หรือที่ดินสักแปลงสิคะ เงินหลักล้านคือเรื่องปกติเลยใช่ไหม แล้วถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ในอเมริกายิ่งแพงไปอีกหลายเท่าตัวเลยค่ะ แต่การลงทุนใน VNQ คุณสามารถเริ่มต้นได้ด้วยเงินจำนวนไม่มากค่ะ เพียงแค่คุณมีบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ต่างประเทศ หรือโบรกเกอร์ที่สามารถลงทุนในต่างประเทศได้ คุณก็สามารถซื้อหน่วยลงทุนของ VNQ ได้แล้ว เหมือนกับการซื้อหุ้นตัวหนึ่งเลยค่ะ นี่เป็นเหมือนการเปิดประตูให้คนธรรมดาอย่างเรา เราสามารถเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ระดับโลกได้ โดยไม่ต้องเตรียมเงินเป็นก้อนโตค่ะ 2. กระจายความเสี่ยงได้เยี่ยม diversification แถมยังได้จับธุรกิจหลากหลายประเภท นี่คือจุดเด่นที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าคุณซื้ออสังหาริมทรัพย์ แค่หนึ่งชิ้น สมมุติว่าเป็นบ้านให้เช่า ถ้าผู้เช่าย้ายออกหรือบ้านมีปัญหา คุณก็จะได้รับผลลัพธ์กระทบเต็ม ๆ เลยใช่ไหมคะ แต่ VNQ ไม่ใช่แค่บ้านหนึ่งหลัง หรือศูนย์การค้าแห่งเดียวค่ะ VNQ ถือหุ้นของบริษัท REITs ชั้นนำมากมาย ที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หลากหลายประเภท ตั้งแต่ห้างสรรพสินค้าอพาร์ตเมนต์ สำนักงาน คลังสินค้าศูนย์ข้อมูล ไปจนถึงหอคอยโทรคมนาคม ลองจินตนาการดูนะคะว่า เรากำลังเป็นเจ้าของร่วมในศูนย์การค้า ชื่อดังอย่าง Simon Property Group ที่เป็นเจ้าของห้างใหญ่ ๆ ทั่วอเมริกา คลังสินค้าขนาดมหึมาของบริษัท Prologis ที่เป็นหัวใจสำคัญของการขนส่งสินค้าอีคอมเมิร์ซ ศูนย์ข้อมูล Data Centers ของบริษัท Equinix ที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของโลกดิจิทัล หอคอยโทรคมนาคม Cell Towers ของบริษัท American Tower ที่รองรับสัญญาณโทรศัพท์มือถือทั่วประเทศ เห็นไหมคะว่าการลงทุนใน VNQ ทำให้คุณได้กระจายความเสี่ยงไปในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งแต่ละประเภทก็มีวัฏจักรและปัจจัยที่ส่งผลลัพธ์ไม่เหมือนกัน ทำให้พอร์ตของคุณมีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ นี่คือความเจ๋งของการลงทุนผ่านกองทุนแบบนี้ค่ะ 3. สภาพคล่องสูง Liquidity ซื้อขายง่ายกว่า อสังหาริมทรัพย์จริงๆ เยอะ อสังหาริมทรัพย์จริงๆ กว่าจะซื้อขายได้ แต่ละครั้งใช้เวลานานมาก ทั้งหาคนซื้อทำสัญญาโอนกรรมสิทธิ์เสียค่าธรรมเนียมมากมาย แถมยังต้องเจอผู้คนหลากหลายรูปแบบที่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกใช่ไหมคะ แต่ VNQ ซื้อขายได้ง่ายเหมือนหุ้นทั่วไปเลยค่ะ คุณสามารถกดซื้อขายผ่านโบรกเกอร์ของคุณได้ตลอดเวลาที่ตลาดหุ้นอเมริกาเปิดทำการ ทำให้คุณเปลี่ยนการลงทุนเป็นเงินสดได้ค่อนข้างรวดเร็ว ซึ่งแตกต่างจากการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ โดยตรงลิบลับเลยค่ะ 4. โอกาสรับรายได้สม่ำเสมอจากเงินปันผล Income Potential อย่างที่บอกไปแล้วว่า REITs มีนโยบาย จ่ายเงินปันผลสูง ทำให้ VNQ เองก็มีโอกาสจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ลงทุนอย่างสม่ำเสมอค่ะ เปรียบเสมือนคุณได้รับค่าเช่าจากอสังหาริมทรัพย์เหล่านั้น โดยที่คุณไม่ต้องไปตามเก็บค่าเช่าเอง ไม่ต้องปวดหัวกับผู้เช่าที่ไม่จ่ายเงิน นี่คือแหล่งรายได้แบบ Passive Income ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ 5. ศักยภาพการเติบโตในระยะยาว Long Term Growth โดยธรรมชาติแล้วราคาอสังหาริมทรัพย์ มักจะเติบโตขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศ การลงทุนใน VNQ ก็ทำให้คุณได้รับประโยชน์จากการเติบโตของมูลค่าอสังหาริมทรัพย์เหล่านั้นในระยะยาวด้วยค่ะ นอกจากเงินปันผลแล้ว มูลค่าหน่วยลงทุนของ VNQ ก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นตามเวลาเช่นกัน ถือเป็นการลงทุนที่จับทั้งกระแสรายรับ และโอกาสเติบโตของสินทรัพย์ไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง เราต้องรู้ข้อควรพิจารณาด้วย ถึงแม้ว่า VNQ จะดูน่าสนใจมากๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความเสี่ยงเลยนะคะ นักลงทุนที่ดีต้องเข้าใจความเสี่ยงของสิ่งที่เราจะลงทุนด้วยค่ะ 1. ความผันผวนของตลาดหุ้น ถึงแม้จะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ แต่ VNQ ซื้อขายในตลาดหุ้น ดังนั้นราคาของมันจึงได้รับผลลัพธ์กระทบจากความผันผวนของตลาดหุ้นโดยรวม และภาวะเศรษฐกิจของอเมริกาได้ค่ะ ถ้าตลาดหุ้นตก VNQ ก็อาจจะตกลดลงด้วยค่ะ 2. ความอ่อนไหวต่ออัตราดอกเบี้ย REITs และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มักจะอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ยค่ะ ถ้าอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้น ต้นทุนการกู้ยืมของบริษัท REITs ก็จะสูงขึ้น ซึ่งอาจส่งผลลัพธ์กระทบต่อผลลัพธ์กำไรและราคาหุ้นได้ค่ะ 3. ภาวะเศรษฐกิจถดถอย หากเศรษฐกิจอเมริกาเข้าสู่ภาวะถดถอย ความต้องการเช่าพื้นที่ต่างๆ เช่น สำนักงานห้างร้านคลังสินค้า ก็อาจลดลงส่งผลลัพธ์กระทบต่อรายได้ของ REITs และอาจทำให้เงินปันผลลดลงได้ค่ะ 4. ความเสี่ยงด้านสกุลเงิน สำหรับนักลงทุนชาวไทย การลงทุนใน VNQ ซึ่งเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกา จะมีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยค่ะ ถ้าเงินบาทแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์ กำไรที่คุณได้เป็นดอลลาร์ เมื่อแปลงกลับมาเป็นเงินบาทแล้ว อาจลดลงได้ค่ะ แล้วใครเหมาะกับการลงทุนใน VNQ นักลงทุนมือใหม่ที่อยากเริ่มลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณอยากเข้าสู่โลกของอสังหาริมทรัพย์ แต่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร VNQ เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆค่ะ เพราะมีความซับซ้อนน้อยกว่าการซื้ออสังหาริมทรัพย์ โดยตรง และไม่ต้องใช้เงินเยอะ คนที่อยากกระจายความเสี่ยง หากพอร์ตลงทุนของคุณส่วนใหญ่เป็นหุ้นหรือสินทรัพย์อื่น ๆ แล้ว การเพิ่ม VNQ เข้าไป จะช่วยกระจายความเสี่ยง และเพิ่มการลงทุนในหมวดอสังหาริมทรัพย์ได้ค่ะ คนที่ต้องการรายได้สม่ำเสมอ Passive Income ด้วยนโยบายการจ่ายปันผลของ REITs ทำให้ VNQ มีโอกาสมอบกระแสเงินสดให้คุณอย่างสม่ำเสมอค่ะ คนที่สนใจตลาด อสังหาริมทรัพย์อเมริกา แต่ไม่อยากปวดหัวเรื่องการจัดการ ถ้าคุณเชื่อมั่นในศักยภาพของอสังหาริมทรัพย์ อเมริกา แต่ไม่ต้องการภาระการเป็นเจ้าของและผู้ดูแลอสังหาริมทรัพย์ โดยตรง VNQ คือคำตอบค่ะ เริ่มต้นลงทุนใน VNQ ได้อย่างไร แบบสั้นๆ ง่ายมากเลยครับ คุณสามารถเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์กับโบรกเกอร์ที่ให้บริการลงทุนในต่างประเทศได้ค่ะ เช่น Interactive Brokers Saxo Bank หรือโบรกเกอร์ไทย บางแห่งที่มีบริการลงทุนต่างประเทศ เมื่อเปิดบัญชีแล้วก็ทำการฝากเงินเข้าไป แล้วก็ค้นหา ticker VNQ แล้วกดซื้อได้เลยค่ะ สรุปแล้ว VNQ ก็เหมือนกับการที่เราได้ซื้อ ตั๋วทองคำที่พาเราเข้าไปสู่โลกของอสังหาริมทรัพย์ ชั้นนำในอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า คลังสินค้า หรืออพาร์ตเมนต์ โดยที่เราไม่ต้องแบกรับความยุ่งยาก หรือใช้เงินก้อนโตเหมือนกับการซื้อเองเลยค่ะ เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมาก ๆ สำหรับคนที่อยากกระจายความเสี่ยง สร้างรายได้ และเชื่อมั่นในการเติบโตของตลาดอสังหาริมทรัพย์อเมริกา ในระยะยาวนะคะ แต่ก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ทำความเข้าใจความเสี่ยง และพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะคะ การลงทุนที่ดี คือการลงทุนที่เราเข้าใจ และอยู่กับมันได้ในระยะยาวค่ะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าฟังและชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์และกดติดตาม Subscribe กันไว้เลย จะได้ไม่เจอกันช้าไปในตอนหน้า มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ